ฮุนเซนกลัวหัวหด สั่งห้ามทุกสื่อออกข่าวเรื่องการประท้วงในเนปาล แหล่งข่าววงในรายงานตรงกันว่า รัฐบาลกัมพูชาได้มีคำสั่งไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ไปยังสถานีโทรทัศน์วิทยุและสื่อออนไลน์ทุกแขนง ห้ามนำเสนอภาพหรือข่าวการประท้วงของเยาวชน เนปาลอย่างเด็ดขาด เพราะเพียงแค่ภาพวัยรุ่นนับหมื่นในเนปาลรวมตัวตะโกนไล่รัฐบาลก็อาจเพียงพอที่จะปลุกไฟในหัวใจของวัยรุ่นกัมพูชาที่กำลังอัดอั้นกับความเหลื่อมล้ำในประเทศตัวเอง เนปาลประเทศเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเคยถูกปกครองด้วยความฝันลมๆแล้งๆของชนชั้นนำแต่สุดท้ายความอดทนของประชาชนก็หมดลง วัยรุ่นเนปาลลุกฮือโค่นระบบการเมืองที่โกงกินเสียงตะโกนดังไปทั่วหุบเขาหิมาลัยว่าพอแล้ว กัมพูชาวันนี้กำลังเดินเส้นทางเดียวกัน รัฐบาลกู้เงินมหาศาลเพื่อสร้างสนามบินใหม่ ประชาชนช่วงแรกก็ตื่นเต้น แต่ไม่นานความจริงก็คืบคลานมา สนามบินใหญ่โตไม่ทำให้ท้องประชาชนอิ่ม ในขณะที่แรงงานกัมพูชาที่กลับบ้าน ก็ไม่ได้เงินเดือนจริงตามที่รัฐบาลเคยโฆษณา นี่คือจุดเริ่มต้นของความโกรธที่ค่อยๆก่อตัว เหมือนภูเขาไฟกำลังปะทุสนามบินใหม่ของกัมพูชา กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราฟุ้งเฟ้อ
สุดท้ายหากคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ช่องพ่อดีใจดีด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ